เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Odin Valhalla Rising กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมารีวิวสกิล หนึ่งร้อย เอ็ม ของอาชีพ Assassin กันนะครับว่าเป็นยังไงแรงไหมและที่สำคัญคุ้มค่าหรือเปล่ากับการซื้อสกิลในมูลค่า หนึ่งร้อย เอ็ม ภายในเกม ซึ่งบอกเลยครับว่าแพงมากๆ และใช้เวลาหาที่โคตรจะนาน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการรีวิวสกิลของ Assassin มูลค่า หนึ่งร้อย ล้านโกนะครับผมเรามาเข้าใจเงื่อนไขการใช้งานกันหน่อยละกันครับสำหรับสกิลของอาชีพ Assassin ครับมันจะมีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งแสน จนถึง หนึ่งร้อย ล้านโกนะครับซึ่งแต่ละสกิลครับมันจะมีเงื่อนไขการใช้งานหลักๆอยู่ สอง อย่างก็คือการใช้ทรัพยากรที่เรียกง่ายๆครับว่า mana หรือเราจะรู้จักในเกมว่า เอ็ม พี นะฮะกับอีกอันหนึ่งครับนั่นคือตราประทับสำหรับตราประทับครับมันจะเป็นสกิลที่จะได้รับในส่วนของตราประทับนะครับบางสกิลมันจะเป็นการให้ส่วนบางสกิลมันจะเป็นการใช้งานตราประทับนั่นเองคุณสมบัติและความสามารถของ Assassin เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการจ่ายใบ้ความเสียหาย critical มี stun นะครับมึนงงแล้วก็การพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับในส่วนนี้ครับเวลาเราใช้งานจริงครับเราจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าตัวละครที่คุณเล่นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยโบนัสการรี mana หรือว่าการฟื้นฟู mana เนี่ยมันมีเพียงพอต่อการใช้งานของแต่ละสกิลหรือยังสำหรับการใช้งานสกิลที่ผมใช้งานณปัจจุบันทั้งหมดนะครับทรัพยากรในการใช้เนี่ยเฉลี่ยต่อ ห้า วินาทีนะครับเราจะใช้สกิลอัตโนมัติเนี่ยหมด mana ไปทั้งหมด สามสิบจุดแปดแปด หน่วย ซึ่ง mana ที่ผมมีหลอดอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม หน่วย ซึ่งผมรู้สึกว่าจำนวนความจุของ mana เนี่ยเพียงพอ แล้วก็อัตราการ regen mana ของตัวละครเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน เพราะว่าอยู่ในระดับการฟื้นฟูอยู่ที่ ยี่สิบสอง หน่วยนั่นเองนะครับ อันนี้คือการฟื้นฟูเนาะสำหรับอาชีพ Assassin ถ้าเราอยากจะใช้สกิลหลักประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโกนะครับผมคุณจะต้องมี regen mana สักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับซึ่งมันจะมีการได้จากการบวกของ buff ด้วยนะครับทุกคนนี่ก็จะมีตัวละครไอเทมแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับพร้อมกับมี buff ถ้าเรารวม buff ไปด้วยครับเราจะได้รับอัตราการฟื้นฟู mana เนี่ยที่เพิ่มอีก ห้า หน่วยนั่นเองก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ด หน่วย ซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานของ Assassin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเงื่อนไขต่อมาครับเงื่อนไขที่สองนั่นคือตราประทับสำหรับตราประทับครับให้ทุกคนสังเกตตรงกลางจอนะครับที่ผมเอาเมาส์วงๆนี้นะครับผม Assassin ครับเขาจะมีตราประทับสูงสุดอยู่ที่ ห้า หน่วยสำหรับตราประทับครับมันจะมีสกิลที่ใช้งานแล้วจะได้รับกับสกิลที่มีเงื่อนไขในการใช้งานของตราประทับนั่นเองยกตัวอย่างสกิลหลัก หนึ่งร้อย ล้านโกนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีตราประทับทั้งหมด ห้า หน่วยต่อการใช้งานสกิลนี้หนึ่งทีนั่นเองมาครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูหน้าตาของสกิลกันหน่อยแล้วกันครับนี่ การเต้นรำของไฟวิญญาณครับสำหรับสกิลนี้ครับเงื่อนไขแรกเราผ่านไปเรียบร้อยนะครับผมนั่นคือทรัพยากรของ mana เงื่อนไขที่สองครับคุณจะต้องมีตราประทับนะครับก็คือใช้สกิลอื่นที่ได้รับตราประทับเพื่อเราจะสามารถใช้สกิลนี้และที่สำคัญบางสกิลครับคุณจะต้องใช้ตราประทับเช่นเดียวกันเช่นแทงจุดอ่อนไอเนี้ยใช้ตราประทับหนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็ระเบิดตราประทับเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณสามหน่วย cooldown ประมาณยี่สิบนาทีพรางตัวจะใช้ตราประทับหนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็สกิลที่เริ่มสูงขึ้นไอเนี้ย ตราประทับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตราประทับหนึ่งนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการได้รับนะครับผมส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเป็นสกิลหนึ่งร้อยล้านเช่นเดียวกันครับ ร่างเงาเนี่ยก็จะใช้ตราประทับสองหน่วยแล้วก็ cooldown ที่นานกว่าสำหรับการเต้นรำของไฟวิญญาณครับมันจะเป็นสกิลที่จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยเขาจะปรับสัดส่วนตามจำนวนที่ใช้งานตราประทับยิ่งถ้าเราใช้งานตราประทับได้เต็มจำนวนเมื่อไหร่ครับความแรงของสกิลเนี่ยก็จะแรงครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เป็นการบวกเพิ่มขึ้นมานอกจากนี้ครับจะมีความสามารถในการดูดเลือดนะครับหรือว่าดูดซับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเป็น เอส พี นั่นเองถ้าทำ damage ได้แรงก็จะได้รับ เอส พี กลับมาที่รุนแรงเช่นเดียวกันครับลักษณะการทำ damage ครับคุณเห็นไอ้เส้นแสงๆที่มันพุ่งโจมตีศัตรูไหมครับไอ้นั่นน่ะเขาจะนับเป็นต่อฮิตนะครับผมผมลองไปใช้งานแล้วรู้สึกว่าแบบเวลาโจมตีคือมันจะเป็นแบบจิ้ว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 ต่อฮิตเลยความเสียหายที่ค่อนข้างแรงระยะเวลา cooldown อยู่ที่ประมาณห้าสิบนาทีโดยประมาณแล้วรู้สึกว่าไม่นานจนเกินไปนะครับรู้สึกว่าเออโอเคมันก็เป็นสกิลที่สามารถใช้งาน combo นี้จบปุ๊บแล้วก็รอประมาณถึง สิบถึงสิบห้า วินะครับแล้วก็สามารถใช้งาน combo นี้ต่อเงื่อนไขง่ายครับหลังจากใช้งานสกิลขว้างกริดกับการเต้นรำของไฟวิญญาณแล้วนะครับให้คุณ combo สกิลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วกดพรางตัวทันทีคุณก็จะมีระยะเวลาเพียงพอต่อการ loop สกิลในการใช้งานในส่วนของสกิลที่เราจะได้รับตราประทับครับมันก็จะเป็นสกิลนี้นะครับผมที่ไม่มีขีดนะครับเป็นสกิลที่จะได้รับตราประทับคุณจะต้องใช้พวกสกิลนี้ก่อนสกิลนี้นะครับได้อย่างละหนึ่งเนาะแล้วก็สกิลนี้นะครับได้รับตราประทับเช่นเดียวกันอันนี้ก็ตราประทับเช่นเดียวกันอีกสองหน่วยคือคุณ loop สกิลประมาณนี้ครับคุณได้ตราประทับและคุณก็สามารถใช้งานสกิลนี้ได้เลยปึ้ง บอกเลยครับว่าค่อนข้างแรงและอย่างสุดท้ายที่เป็นการขว้างกริดครับเอาไว้แบบผนึกศัตรูแล้วก็กดพรางตัวที่ใช้ตราประทับแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นวิธี combo ของ Assassin ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมพาไปลอง test damage ตราประทับกันหน่อยละกันครับ สำหรับตราประทับเดี๋ยวเราจะไป test ด้านบนละกันฮะนี่ไปเดินทางไวปิ้ว ขึ้นมาก็สูงนะเนี่ยเราน่าจะบินลงไปซะหน่อยแต่ไม่น่าจะนานเกินไปนะฮะมาครับเดี๋ยวเรามาหา monster แถวๆนี้อ่าแถวๆนี้แล้วกันครับผมอ่าผมจะทำงานกด auto นะครับ คือถ้าเรากด buff เห็นไหมเราได้ตราประทับมาหนึ่งอันเมื่อตราประทับหนึ่งอันครับมันก็สามารถใช้งานนี้ได้แต่ ถ้าเราใช้ตราประทับตามจำนวนที่มีครับสัดส่วนความทำ damage เนี่ยมันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อืม ก็ ใช้ไปได้เลยนะครับผมอ่ะอันไหนสกิลไหนที่มันใช้ตาประทับด้วยผมก็จะไม่กดใช้นะ เพื่อให้สกิลหนึ่งร้อยล้าน M นะครับ เราได้ใช้ตาประทับอย่างเดียวนะครับอ่ะเมื่อเราตาประทับครบแล้วนะครับทุกคนอ่ะหาเป้าหมายครับ แล้วก็โจมตี ปุ๊บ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 เห็นไหมมันก็จะเป็นการทำความเสียหายประมาณ สามร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถ้าทุกคนเห็นเนาะ แล้วก็มีฮิตสุดท้ายที่เป็น หกร้อย ไอฮิตสุดท้ายที่เป็น หกร้อย ครับ มันจะเป็นค่าเฉลี่ยของ damage ที่เป็นตราประทับที่เรามีอยู่นะครับผมในการใช้งาน ถ้าเราเปิด combo ทั้งหมด อ่ะเรามาดูว่า mana เราเพียงพอหรือเปล่านะครับ ความจุ mana อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม นะครับ ใช้ทุกสกิลพร้อมกันเลย ปึ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหมตราประทับก็ใช้งานไปแล้ว ได้รับกลับขึ้นมา มีติดใบด้วยนะครับ มีอัตรา critical นะครับ เอาจริงๆอ่ะ ถ้า Assassin ครับ ค่า critical สูงๆ แล้วเวลาเราใช้สกิลการเต้นรำของไฟวิญญาณเนี่ยที่เป็น critical ติดได้เมื่อไหร่ครับ บอกเลยครับว่า damage พันสาม พันเจ็ด พันแปด ได้เลยนะฮะ คือมันโคตรจะแรงทุกคน นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหม มันก็จะมีโอกาสพลาดเป้า แต่ถ้าเล่นจริงๆครับ เล่นกับคนจริงๆ มีพันธนาการแล้วก็โจมตีเนี่ยบอกเลยว่า เป็นสกิลที่ค่อนข้างรุนแรงต่อการใช้งาน หลังจากที่ loop สกิลครบแล้วนะครับ เวลาเราจะหนีเราก็กดล่องหนได้ แต่ตาประทับเราหมดใช่ไหม เราเก็บตาประทับเพิ่มก่อนปุ๊บ จากนั้น กดล่องหน การหายตัวของ Assassin ครับ จะอยู่เวลาประมาณ สิบห้า วินาที ซึ่งไอ้สิบห้า วินาทีนี้ครับ มันจะทำให้ สกิลอื่นๆของ Assassin ครับ cooldown ได้หมด เมื่อ cooldown ได้หมดแล้ว การต่อ combo มันก็จะเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็อ่ะพร้อมแล้วเข้าสู่เลยครับผม เฉื่อยชา ใบนะฮะ stun อะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงนะครับ ผมยิ่งอัตรา critical สูงเท่าไหร่ครับ ความเสียหายที่จะสร้างได้ก็จะ แรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวและก็เงื่อนไขการใช้งานของสกิล หนึ่งร้อย ล้านโกนะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่า ถ้าใช้เวลาฟาร์มก็นาน แต่ถ้าใช้เงินแก้ปัญหาก็หมดเยอะพอสมควรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงความคุ้มค่ากันหน่อยละกันครับสำหรับหลังจากที่เราใช้งานกันแล้วนะครับ เป็นสกิลที่ทำความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรง แต่ เป็นสกิลที่จะต้องมีเงื่อนไขต่อการใช้งานครับ นั่นคือ เอ็ม พี คุณต้องพอ ตราประทับคุณต้องมีเพื่อเพิ่มในส่วนของสัดส่วนความเสียหายตรงนี้นะครับที่เป็นบรรทัดที่สอง และที่สำคัญถ้าเป้าหมายหนีนะครับ อัตราการโดนของสกิลเนี่ยมันก็จะน้อยลง หลักๆแล้วคุณจะต้องมีในส่วนของค่า critical การ regen mana ตราประทับ และที่สำคัญมีสกิลในการพันธนาการศัตรู ถ้าเล่นคนเดียวแนะนำว่าควรมีขว้างกริชที่เป็นราคาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ อันนี้จะเป็นสกิลที่ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆ cooldown สามสิบ วิ ขอบเขต สิบ เมตรนะครับ มันจะทำให้การเต้นรำของไฟวิญญาณที่เป็นสกิล หนึ่งร้อย ล้านโกเนี่ย คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเล่นกับธนูนะครับ ก็ให้ธนูเขาใช้สกิลพันธนาการอันนี้ได้เลย นี่ ปึ๊ก จากนั้นเราก็กระโดดเข้าไปสวนอย่างนี้ติด critical เมื่อไหร่ ชุดเดียวตุยนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับ ไว้ใน part ต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหาของการ พี เค กันแล้ว ไม่อยากพลาดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ